สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสู่ผู้สู่คนเด้อ เปิดภาพมากันเห็นอยู่นาคือเก่าเนาะ วันนี้ก็สิลงไปเกี่ยวข้าวช่วงเช้าเนาะพี่น้อง ช่วงแลงก็สิขนข้าวเนาะ เบิ่งคนก่อนพี่น้องเอ้ย มื้ออื่นว่าสิจ้างคนให้เขาเจ้ามาเกี่ยวช่อยให้เป็นเผาแล้วๆ ไปไหน ยังเหลือหลายอยู่ใด คันเกี่ยวเบิดแถวนั้นก็สิเหลือแถวโน้นเนาะวันนี้เนาะ เหลือแถวโน้นสามไฮ่แล้วก็เข้ากลางพี่น้อง ไป ลงไปทางไฮ่นานำกันเลยบัดนี้ ตอนนี้กำลังสิย่างลงไปทางไฮ่นาเนาะ แพรวบ่ทันได้ฮอดสิได้เข้าลอยแล้วแพรว แดดเริ่มออกเลย เถียงฮ้างเขาก็ได้ ช่วงบ่ายขนข้าว ช่วงเช้าเกี่ยวเกาะไปก่อน แถวนั้นแล้ว เทิงไฮ่ใหญ่หั่น เออ แถวนั้นแหละ โอ้ย นี่แถวนี้เกี่ยวเบิดเลยนี่ โอ้ ตั้งไว้แถวนี้ก็ได้นี่ อ่ะ
สบายดีไหมพี่น้อง ฮ้อนเลย
ตั้งไว้แถวนี้แหละ ไป พูดบ่ ไปเอาให้นะบ่ เนาะ ไป เอาโทรศัพท์ไว้อยู่ฮ่มก่อนพี่น้องเอ้ย ตอนเกี่ยวนี่จะถ่ายให้เบิ่งดอก มันแดด มันสิระเบิดทั่ว ตอนนี้น้องแพรวก็เป็นลมไปแล้ว ข่อยกำลังพักเบรก นั่งส้นฮ่มเซาเมื่อย ยังเหลือแต่สาวพร เมื่อวานนี้อ้วกแตกอ้วกแตน เมาแดด มื้อนี้บดอยู่ มื้อนี้เป็นช่วงบางตอน คำบ่บดนี่ก็ยันพอแล้วแล้วนะ ขนาดบดอยู่เป็นช่วงบางตอนได้นี่ มันงามปีนี้ฮะ งามกว่าปีแต่เก่าหลาย หญ้ามันโพดมันโพพี่น้องเอ้ย เกิดมาจากท้องพ่อท้องแม่เฮาก็เห็นปีนี้แหละหญ้า แต่กี้ก็บ่ได้ฆ่าบ่ได้หยังก็ยังบ่หลายส่ำนี้เนาะพ่อเนาะ ก็ยังบ่ได้หลายส่ำนี้ แต่ปีนี้มันหลายอีหลีหรอ ปีนี้บ่ได้ข้าวดอก ได้ 50 สอบยังบุญหัวแล้ว ปีแต่เก่าจะเคยสิได้ 100 100 ปลาย มันหลายอีหลีใด ขนาดโตดำเนาะ ปีแต่เก่าสิมีหญ้า ปีแต่เก่ามีแต่กกข้าวช่ออยู่ โตดำหญ้าก็หลาย จักมันมาแต่ไส จะบอกแล้วมันเป็นนำพ่อซื้อปุ๋ยมาใส่เนาะ แต่เก่าหญ้านี่บ่ได้หลายนี่
นี่จักมันมาแต่ไส
ย่านว่าเขาเอาพวกเกี่ยวกับหญ้ามาปนหั้นนะ แต่เก่าปี แต่เก่าหญ้านี่บ่ได้หลาย ปีนี้ค่ะ ป๊อ
เขาก็เจ้าอยากขายยาเด้
เออ ปุ๋ยดินนอกดินเน่า หาเว้าไปดอก เออ มานำรูปแบบนี่เนี่ย โอ้ย พี่น้องเอ้ย เกี่ยวข้าวอีกก่อนเด้อ สภาพหน้าข่อยเนี่ย ฮ้อนแดดแฮง สิเอามุ้งนี่ก่อนนี่ เบิ่งแน่นี่ ป้าโต พ่อเพิ่นกำลังแปลงทาง สิเอารถไถลงมาจอดไว้หว่างนี้เนาะ อันนั้นก็ข้าวพันธุ์จากพ่อใหญ่อันฝั่งไทย พ่อลุงแหละเพิ่นส่งมาให้ ก็บ่งามเนาะ ย่อลง มันสงสัยมันบ่ถืกขี้ดินบ้านเฮาเด้ มันลดย่อลง มาพี่น้อง เกี่ยวข้าวซอยนะพี่น้อง มื้อนี้บ่ได้จ้าง มื้อนี้ฮะ หางบบ่ทัน <laughs> เมื่อวานนี่สาวแพนเพิ่นดอกจ้างให้ ข้าวเฮากะบ่งามปานใดเนาะ ปีนี้คือสิลุบทึนกว่าปีแต่เก่า ปีแต่เก่านี่ได้เป็นร้อย ปีนี้ได้ 50 กะสาธุแม่เอ้ย ปีนี้มันพิลึกพิโลอีหลีได๋ พิลึกพิโลอีหลี ฮวงมันบ่ใหญ่หั้นเด้ อีกอย่างก็มันจักมันเป็นฮากบ่ หรือมันเป็นอีหยัง มันยังย่อลงเนาะ มันยังย่อลงเลย มันฟื้นได้นี่ฮะ ฟื้นโต มันจังได้ส่ำนี้ฮะ เขาก็จะเฮ็ดเป็นกำมาสิเนาะ เพื่อเสี่ยงฝนตก ก็เจ้าว่าวันที่ 4 หาวันที่ 6 พายุสิมา อันนี้คำมันมา มันก็ยังไค เฮาเฮ็ดเป็นกำไว้ให้เด้ เป็นกำไว้แล้วก็ มันก็บ่เปียกแฮงปานใด ถึงมันเปียกแฮงมันก็แห้งไวนะ เกี่ยวซอยแน่ สักกระส่งน้ำเย็นๆมาให้กินแน่จักตุก ต่อจากเกี่ยวข้าวเนาะพี่น้อง เฮาก็จะมามัดข้าว ขนข้าว โตที่เฮาเกี่ยวตอนเช้า จักพ่อสิเอารถไปทางใด เป็นกำลังใจให้แหน่เด้อพี่น้อง ข้าวตั้งบ่งามเด้ ข้าวดำนั่นยังเป็นแบบสิ เก็บกำข้าวก่อน จักเพิ่นสิเอาไปทางใดพ่อนะ เราจะมาเก็บกำข้าวนี่เนาะ แช่ต่อก่อน เก็บประมาณนี้พี่น้องเอ้ย เก็บเจ็ดแปดกำ นางกับพ่อใหญ่ รถ จักเราสิไปทางใด สิพาเข้าไปทางใดแหละ บ่มีทางเข้า โอ้ หมุ่นว่านั่นเนาะ เข้าเนาะ ตอนนี้ก็ขนข้าว เบิ่งคือว่าเบาไหม วันนี้พนักมัดข้าวโคลเคลถิ่มในคันนา ขนขึ้นมาไว้ให้พ่อเพิ่นมัดพี่น้องเอ้ย โต แดดเปรี้ยๆ แดดเปรี้ยงๆ เลย มีบด บดพยานฝนตก แดดเพราะว่าแดดจะเอายังไงกับหนูบ่ ขึ้นคัน ขนข้าว อันนี้ควายกินคักอยู่
งัวมันเลือก หญ้านามันเลือก
อันนี้เพิ่งเริ่มต้น
เออเริ่มต้นนี่ อีกตั้งหลาย
เพิ่งเริ่มต้นอันนี้นะ เลี้ยงบดีตก เอาไว้ใช้ของกลาง ได้ชำได้ก็เอาชำนั้นแล้ว หักโฮมหักโฮม มิติใหม่ของการคนข้าวสิเฮ็ดจังได้ได้บัดนี้ สามคน คนข้าวแบบใหม่ นั่งสูบขี้มูกกัน สองพี่น้องนะไปเลย เหนื่อยพี่น้อง ว้าวต่อว่าสิได้เขา มาลึบๆๆไปละ เราก็ได้อันหนึ่ง คน บ่แล้วก็อย่ามันนะ สำคนได้เลย บ่แล้วดอก บดคือคำนะ บดเลยคือคำโลด แก่เอา เก็บให้ใหญ่ให้น้อยบ่แล้วก็อย่ามันละวะ นี่เอาตัวนี้ให้มันแล้วแล้ววะ เออ ตัวน้อยบ่แล้วก็อย่ามัน นี่ได้ก็บ่แล้วอยู่แล้วแหละ ค่ำเลย ค่ำแล้วนี่ 4 โมงกว่าแล้วก็คือค่ำ เออ คันแม่นบดแล้วแม่นค่ำโลดนะ เมื่อยบ่แพน <laughs> เสียงจนบ่ออกบ่ จนบ่ออกเสียงบ่
มันเห็ดทางหลัดไปแล้ว
นี่นะหลัดวันนี้แล้วเลยนี่ มุนวันนี้แล้วเลย ไปนำคันนาบ่ได้ดอก
ย่างยากแต่เนาะ หามเข่าหนักๆ ย่างขี้ตม
โห มึงแน่ จุ่ม
สบายดีเด้อพี่น้อง เก็บเห็ดทางออกค่ะ จุ่มน้ำอยู่ ลื่นอยู่
เนี่ย ช่วงนี้เพิ่นเมื่อยแฮงเด้ ก็ฟาดไปทั่วทีปเลยแหละ
ยัง
เอาชุ มันตัวนี้มันสิได้ขึ้นเลยจักหน่อย ตอนวานนี่เด้ มันเมื่อยแล้วมันก็ฟาดไปทั่วทีป
เลยเห็ดคนละผัดตอนเกี่ยวเนาะ ไปไป ได้แล้วบ่ พอแล้วบ่
เปิดทางก่อน สะแพนเปิดทางก่อน ทางแก่เข้า มันทางนี้แล้วทางแก่เข้า อ๋อ คือจะว่ากำเข้าถี่ๆ เนาะ แต่หันมันเบา
ที่อยู่หันหมากมันบ่ค่อยปานใด
โอ้ย ชิโลนมได้จากแก้ว คือสิมีแฮง เดี๋ยวพี่น้อง เราจะพากันแก่บัดนี้ แก่ตะลุดตะลุดไปเสีย แต่บ่มีมือกล้องถ่ายให้เบิ่งเนาะ หามเชไปเลย ตกคันไฮ่คันนาอึกทึก
แล้วคือเขา 11 งามมาห่วงเนาะ
เกี่ยวกับสิม่วนได้ บ่ได้มีหญ้าได้ เออ เมื่ออันบัดโตเข้า 11 ผัดบ่มีหญ้าเนาะ บัดโตอื่นผัดหญ้าหลายหั่น ว่าต้นน่ะ 11 ปานใดห่ะ หญ้ายังเต็ม ตัวน่ะ
มันเกี่ยวดอก มันเกี่ยวน้ำไฮ่นา
เออ เกี่ยวน้ำไฮ่นา อีกอย่างตัวนี้น้ำมันปังตลอดมั้ง อ้าวขนาดยืนเท่านี้ยังแหมสิตายเลย
ค่ำสนิทเลยนกเข้าคันเลยเด้อ 4 โมงปลาย โอเคค่ะ
เข้าที่ลาน เห็นแล้วคำมันวดแล้วมันก็ค่ำโลด มืดตึ๊บลงเลย หญ้าพี่ลึกพี่ลับ ยังดินไต่ แวดกับชีวิตเลย คนอันนี้แล้วก็หญ้าแล้วพี่น้องเหลืออีกหนึ่งสอง ห้าหกเจ็ดแปดเหลือแปดอัน แม่น้ำ ก็ เข้าแล่นลงเกิบเหยียบถึกแรมๆมันเจ็บขนาด คนเข้าเมื่อยเพิ่นว่าจะกินชาเขียวอเมซอนได้เพิ่นว่า
ดูดมีแห้งเลยเนาะ
ดูดจูดบ่ชื่นใจบ่ เฮาเดชายังกินเบิดบ่พอ โอเคพี่น้อง ตอนนี้ก็มาฮอดเที่ยงแล้วก็เข้ายังอยู่ในรถอยู่เนาะเมื่อก่อนพี่น้องเอ้ยโอเคเด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งให้แหน่ไปแล้วบ๊ายบาย